ย มาวัดแบบบ่ได้ตั้งใจดอก พี่ธนกรน่าจะรู้นะ วัดนี้มาบ่อย ใช่ไหมพี่ธนกร ขอ20 บาทให้หลายก็20 บาทผุนขั้นถือรางวัลที่หนึ่ง พี่ปูหิวเขาวพี่ปูหิวเขาวสิกินหยังดี นะคะ
ไหมคะรู้ได้เลยจ้า
เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งค่ะ
โอเลี้ยงค่ะ
ดื่มน้ำอะไรดีทุกคน ขอให้ปังๆเด้อจากพี่ปู พี่ปังน้องก็ปัง ทำบุญเผื่อแล้วนะคะสามท่าน
หาข้าวกินหาข้าวกินกิน เว้ยเนี่ยนะเขาเลี้ยงมีเลี้ยง ก็มี มีหมูทอดครับ
หลอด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  <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วจะกินอะไรต่อล่ะทีนี้ ทุกคนพี่ปุ๊ก็หิวข้าวนะ แต่ไม่รู้จะกินอะไร หาอะไรกินไม่ได้เลย หิวข้าวมาก
แล้วของก็ล่ะ แล้วของหนูอ่ะ
โอ้ยเห็นแนวกินแล้วครับ
อ๋อหนูมีอยู่แล้วมาเอ้ย
กล่องเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับอันนี้ 35ครับ
กล่อง 40ใช่ไหม น้องแซบเอาอะไรเนี่ยน่ากินหมดเลย
ข้าวหลามกันจ้า
เอาบ้าบินกล่องหนึ่งครับ น้องแซบน่าทานไหมอ่ะเนี่ย แต่พี่ปูเอาบ้าบิน
ถ้าขายสาคูข้าวหมู ขายสาคูปากหม้อกูทำไงเนี่ย ลูกน้องกูเนี่ยเมื่อวานก็อย่างเงี้ยเหนื่อยแทบตาย
อ่าฮะ ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องรอให้เป็นเจ้านายเจ้าของกิจการเองจะรู้ว่าทรมานขนาดไหน
ขายยังไงคะเต้าหู้ทอด อันละ10ใช่ไหม เอาสองจ้า
ป้าหนูฝากซื้อหน่อย มาจาก ขอบคุณมาก กินนั่งกินอยู่เนี้ยอิ่มพอดีเลย
เอาเต้าหู้สองชิ้น
เรียนเอาลืมทักกุญแจรถ
มามามา เดี๋ยวพี่ปุ๊จะลงแล้วนะคะ หิวข้าว
ค่ะทุกอย่าง เดี๋ยว อร่อยไหม อร่อยไหม แยกน้ำจิ้มไหมคะ
ไม่ราดไปเลยจ้ะ มีเสียง <laughs> แมนแมนแมน เนี่ยน่าทานมากน่าทานมากเห็นไหม แต่พี่ปูไม่ได้ถ่ายคลิปนะ มือไม่ว่างเลยน้องแสบเอ้ย มือไม่ว่างเลยไม่ได้ถ่าย
ไม้นะคะพี่ใส่จานได้เลย
20ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าไปทานกันเลยเรา เดี๋ยวจะขอลงไลฟ์ หิวข้าวมาก
พ่อคือรถพ่อ
มาน้องแซบ หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว พี่ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อน้องแซบ ขอลงไลฟ์ก่อน bye bye นะคะ bye bye นะคะหิวข้าวหิวข้าว ได้เต้าหู้ได้เต้าหู้